วันนี้จะมาปลดล็อกความปรารถนาของเราทั้งสองคนค่ะนี่เฮาเนาะและนี่คือการดูคอนเสิร์ตของเราสองคนครั้งแรกค่ะคบกันมา
ใช่
11 ปีไม่เคยไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันเลยคุณกิติเนี่ยชอบดา
คือ
daendrophine มากเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยส่งเพลงเพื่อนสนิทมาให้ฟังไอเราก็เขิน
ไอ้
feel แบบว่าเอ้ยห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกลอะไรเอ่ยแต่เพิ่งมารู้ทีหลังว่าคุณกิติน่ะเขาชอบเสียงดา daendrophine เฉยๆมันไม่เข้าใจเนื้อเพลงไม่เข้าใจอะไรภาษาไทยในเพลงเลย ในบรรดานักร้องไทยทั้งหมดเนี่ยคุณกิติเนี่ยชอบดา daendrophine สุดๆไปเลยนะที่สุดยืนหนึ่งที่เราวางแผนแต่งงานกันนะคะ
ตอน
คุณกิติก็บอกว่าจะเชิญดา daendrophine มาร้องที่งานแต่งยี่ว่า แล้วสมัยเราแบบเจอกันใหม่ๆอ่ะเราก็ไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมายใช่ไหมแล้วก็เด็กเราก็วางว่างบจัดงานแต่งงานของเราเนี่ยมีแค่ประมาณ
ตอนนั้น
200,000 บาท ซึ่งค่าตัวดา daendrophine ตอนนั้นที่โทรไปถามก็คือ 180,000 เหลือ 20,000 แขกในงานน่าจะต้องเอาข้าวมากินเองอะไรประมาณนี้ก็คือโควิดโคใจมาก่อนก็เลยยังไม่ได้จัดงานที่ไทยกันสักทีเราจัดที่จีนกันไปรอบนึงแล้วแล้วก็รู้สึกเหนื่อยมากเลยไม่รู้ว่าจะจัดงานแต่งอีกไหมอะมาถึงคอนเสิร์ตคุณกิติเปิดเนื้อภาษาจีนอ่านก่อนชีติวชีไลชีทำการบ้าน
แต่ ทีนะคะ
ยินไหม ได้ยินไหมโปรดฟังว่าฉันรักเธอ เธอจะอยู่ไหนอยู่บนฟ้าไกล เพียงให้เธอรับรู้
และนี่คือท่าดูคอนเสิร์ตของคนจีนนะคะ นั่งกอดอกดูไปเลย เราซื้อบัตรใกล้มากทุกคน คือถือกติว่าถ้าไม่โดนน้ำลายดา daendrophine เนี่ยเราจะไม่มาดูคอนเสิร์ตนี้ <laughs> ชีตบมือชีตบมือชีดีใจจะดา daendrophine ครั้งแรกในชีวิต คือคอนเสิร์ตดาครั้งนี้คุณกิติคือจะมาให้ได้อยากมาให้ได้ กว่าจะได้บัตรมาคือต้อง fight เพื่อนคือต้อง standby ช่วยกันกดบัตรเพื่อคุณกิติโดยเฉพาะ คือขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ทำให้ความปรารถนาของคุณกิติเป็นจริงนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูคุณกิติมากๆ เรียกได้ว่าเราก็โตมากับดา daendrophine นะคะ ช่วงแบบ 30 นาทีแรกเมสเล่ดา daendrophine คือร้องได้ทุกเพลงว่ะเฮ้ยมันดังทุกเพลงจริงอะชีมีลูกเล่นชีบอกว่าน้องเพลงนี้เราต้องเปิดไฟโบกอย่างนี้โบกอย่างนี้ชีบอก ไม่เคยเห็นคุณกิติ moment นี้เท่าไหร่นะทุกคนอ่ะบิมคิดว่าทุกคนก็ไม่ได้เห็นคุณกิติ moment นี้มาถึงช่วงเปิดนักร้องรับเชิญนะคะ ก็กรี๊ดมากเพราะว่ามีหลายคนที่อยากดูตอนเขาร้องสดๆอย่างป๊อปปองกูลอย่างเงี้ยและอย่างหนึ่งคือลำไยไหทองคำชีวิตนี้คือต้องดูยายแลมร้องสดให้ได้เท่านั้น แบบเซอร์ไพรส์มากคือทุกอย่างมาลงตัวคุณกิติชอบดา daendrophine ใช่ไหมแล้วบิมแบบอยากดูลำไยไหทองคำร้องสดอะไรเงี้ยอันนี้คือไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอใครเกิดทันเพลงนี้คือไม่เด็กแล้วนะคะ เราไปคาราโอเกะเราต้องร้องเพลงนี้นะคะ ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอเนี่ยและชีวิตเนี้ยบิมคิดว่าเกิดมาคุ้มมากก็คือเห็นดา daendrophine เต้นยายแลมคู่กับลำไยไหทองคำคือมันที่สุดแล้วอะทุกคนดูดิมันแบบโหคือดา daendrophine ก็คือใส่สุดจริงอันเนี้ยยายแลมอีตอนสาวๆใช่ไหมเราก็ <laughs> มากับสามีนะคะ เราไม่สามารถฮึบฮับอะไรมาก ซึ่งเราก็ต้องไว้หน้าสามีสามีก็จับมือเอาไว้เลยนะคะจับมือไว้เลยว่าน้องนี่เราจะต้องเขย่ามือตามจังหวะแบบนี้ว่าซ่าอย่าบอกสามีว่าตอนน้องอยู่กับเพื่อนน้องไม่ได้ทำแค่เขย่ามือน้องไม่ได้ทำแค่เขย่ามือนักรบนิรนามมาแล้วนี่เราต้องยกเก้าอี้ปืนกลแล้วนะคะ จุดนี้เก้าอี้ปืนกลต้องเข้ามิติใหม่แห่งการดูลำไยไหทองคำคือนั่งปรบมือว่านั่งปรบมือโอเค ดีใจด้วยประทับใจลำไยมากๆเลยและเขาก็จับมือดิฉันไว้ กลัวลุกไปเต้นหรือว่ายังไงอะไรยังไงแต่คนในฮอเขานิ่งมากนี่ทุกคนทุกคนนิ่งกับนักรบนิรนามลำไยไหทองคำมากโอเคนะคะ ทุกคนมีอารยะมีมารยาทกันหมดเลยนะ ก็สนุกมากๆนะคะ ช่วงลำไยไหทองคำก็จอยๆโจโจแล้วก็จะเป็นช่วงเพลงต่างๆของดานะคะ คือเพลง daendrophine เยอะมาก แล้ว Gen Y แบบเราร้องได้ทุกเพลงแบบงงแบบแปลกนะคะ ก็จะมีเพลงซึ้งๆ เพลงอกหักใดๆนะคะ เพลงซึ้งคุณกิติเขาก็ขอจับมืออย่างเงี้ยแม่ โอ๊ยเขินเขินหน้าเหมือนรู้สึกโดนจีบโดนแบบ <laughs> อีกครั้งหนึ่ง <laughs> ช่วงแม่ดาอวดผัวนะคะ ก็โอเคน่ารักนะคะ เป็นโมเมนต์ครอบครัวเล็กๆนี่แขกรับเชิญทุกคนก็คุณภาพหมดเสียงคือ daendrophine สู้กับแขกรับเชิญแขกรับเชิญสู้ daendrophine คือโอเค ทุกคนยังมีชีวิตอยู่กลับไปบ้านได้ ถ้าสู้กับ daendrophine ถือว่ายังมีประสิทธิภาพนะคะ ช่วงจังหวะเพลงเร็วนี่ชีโบกชีโบกเร็วขึ้นนะคะชีโบกอีกนี่ชีโบกเร็วขึ้นชียืดคอชีบอกน้องโบกเป็นเพื่อนด้วยสินี่ แล้วชีก็เริ่มฮึบฮึบโบกสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ และทันใดนั้นชีก็ลุกยืน ชีลุกยืน <laughs> ชีไม่เต้นแต่ชีลุกยืนโยก ฉันเพิ่งเคยเห็นคุณกิติโมเมนต์นี้ในรอบ10กว่าปีที่เจอกันมา ชีประทับใจจริงนะพี่ดาต้องภูมิใจนะคะ นี่คือแฟนคลับ บินตรงจากเมืองจีนแล้วยังไงคะ หันมายกนิ้ว ง่ายๆนะบิมไม่เคยมีโมเมนต์การมาดูคอนเสิร์ตอะไรเลย เพราะว่าบิมไม่เคยเป็นติ่งวงไหนแบบเต็มที่อะไรขนาดนั้นนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งคืองานยุ่งทำงานตลอด แต่นี่คือเป็นโมเมนต์ที่บิมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆ กับการรอคอยคือดีใจแทนแฟนคลับ daendrophine ทุกคน แล้วเรามาเราร้องได้ทุกเพลงอ่ะถือว่าคุ้มมากๆนะคะ คุณกิติก็ happy สุดๆ นี่คือโมเมนต์ดีๆของเราขอบคุณพี่ daendrophine และขอบคุณแฟนคลับทุกคนค่ะ